วันที่ 12 สิงหาตื่นมาเช้าๆแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นกันเลย โดยเฉพาะตัวเน้นหน้าช่องของเราอย่างเบซิตัสบอกแล้วว่าเด็ดจริง ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ได้ติดตามผลงานหน้าช่องหรือว่าใครที่ได้อยู่ในครอบครัวของผม สามารถเข้ามาติดตามกันได้แล้วมากไปกว่านั้น รอบดึก 2 ตัวเน้นๆอย่างอันอาลีไคโลพร้อมกับทางด้านเซาเปาโลก็มาตามนัดสดชื่นกันไปแบบจุกๆ โดยเฉพาะตัว VIP ของเราน่าผิดหวังมากๆสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าใครที่เป็นคอนักลงทุนนะต้องบอกว่าวันนี้1คู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก อยากให้มองไปทางด้านฟุตบอลฮอลแลนด์ วันนี้ AZ อักมา2จะเปิดบ้านพบการมาเยือนของทางด้านโลดา JC เป็นเกมเปิดสนามเกมแรกวันนี้ของพวกเขาที่จะลงสนามในการเจอกัน ต้องบอกว่า Head to Head ในการเจอกันทั้ง 2 ทีมที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่บ่อยๆ แต่ชัยชนะส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของโลดา JC และต้องบอกว่าในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาใน 3-4 เกมที่ผ่านมาที่ผมได้ดูนะก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้าน AZ อักมาที่โชว์ผลงานในเกมกระชับมิตรไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ถึงแม้จะเป็นเกมกระชับมิตรแต่ผมว่าไม่มีทรงเลย ส่วนทางด้านโลดา JC ในการกระชับมิตรที่ผ่านมาถือว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะทางด้านยอดทีมอย่าง PSV ไฮโฮเฟนเยาวชนมาได้ที่1-0 ก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านเอาชนะทางด้านอาเคนมาได้ที่2-1 ก็ต้องว่าในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาถือว่าผลงานค่อนข้างดี แล้วก็ทรงดีด้วย แล้วสภาพความพร้อมนักเตะตอนนี้โลดา JC ค่อนข้างดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างAZ อักมา2มากแล้วเฮนแคปวันนี้เปิดมาเสมอในเสมอกัน ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าจะวัดใจเชียร์คู่ใดคู่หนึ่งแล้ว ผมยังหยิบยกให้มองไปทางด้านโลดา JC วันนี้หวานเจี๊ยบอย่างแน่นอน ส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปนี้ มาเจอมาจอยผมได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เจอกันไลฟ์สดรอบบ่ายโมงครึ่งหรือว่าบ่าย 3แล้วก็อีกหนึ่งทีก็น่าจะเป็น1 ทุ่มมาเจอกันได้หน้าไลฟ์สดของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ